สวัสดีครับ วันนี้จะมาเจอนะฮะสมาร์ทโฟนสเปคแรงฟิวเจอร์ล้ำนะครับ โดยจะเป็นสเปคนะฮะ ตรงนี้เนี่ยลดสูงสุดถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยคอนเซปต์ ดีแทค รู้ใจลดให้ไม่ต้องขอลดสูงสุด เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น realme ฮะ C ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเริ่มต้น เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเริ่มต้นยังไงนะครับ กดซื้อแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ตรงนี้เครื่องเขาบอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินนะฮะ ก็คือเกินสองรอบบินนะฮะ ระงับนะฮะ แล้วก็เครื่องใช้ได้เฉพาะ ดีแทค นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยมันจะถูกมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าเขาจะบอกว่าเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมเนี่ย จะถึงราคาเนี่ยจ่ายค่าเครื่องคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ลูกค้า ดีแทค รายเดือนนะครับ อันนี้คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะฮะ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งถ้าถูกสุดเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือย้ายค่ายเบอร์เดิมในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน รายละเอียดนะฮะ เขาจะบอกว่าเนี่ยตรงนี้มีเครื่องสีดำกับสีฟ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ได้รับสิทธิพิเศษด้วย น่าสนใจมากเลย อย่างใดอย่างหนึ่งโทรฟรีร้อยนาทีนะฮะ นาน หก เดือนนะฮะ ฟรีประกันโควิดนาน สาม เดือน ซึ่งตรงนี้จำเป็นมากๆนะฮะ แล้วก็เน็ตฟรี สิบ กิกนะครับ นาน หก เดือน แล้วก็เอ่อเปลี่ยนหน้าจอฟรีนะฮะ หนึ่งครั้งใน หนึ่ง ปีนะฮะ แล้วก็เล่น เอ่อแอปโซเชียลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ย้ำนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาบอกแล้วว่าราคาเริ่มต้นนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูฮะว่ามีแพ็กเกจอะไร ต้องใช้แพ็กเกจราคาไหน โอเคครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยแพ็กเกจเราหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ค่าบริการล่วงหน้าเนี่ยก็คือเก็บ เจ็ดร้อย บาทนะฮะ ก็ถือว่า จ่ายเงินนะฮะ ก็คือรวมเนี่ยค่าแพ็กเกจแล้วก็ค่าบริการล่วงหน้านะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าวันที่จ่ายเงินแล้วฮะ รับเครื่องนะครับ เสียเงิน แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะ รับ realme C ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็เป็นนะฮะ แรม สาม นะฮะ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์ไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ผม เอ่อ นิดนึงตรงที่ว่ามันเหมาะสำหรับคนใช้แพ็กเกจนะครับ ก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้หรือมีใครใช้นะฮะ ที่สามารถสลับปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวเครื่องนี้แน่นอนนะครับ ก็คือรองรับเฉพาะเครือข่าย ดีแทค เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ช่องแล้วก็รับข่าวสารดีๆแบบนี้ฮะ ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ